พามาเบิ่งข้าวโพดพี่น้อง วันที่เจ็ดนี่ก็ได้สองเดือนพอดี วันที่เจ็ดบวกอีกเป็นวันที่เก้าเนาะ ค่อยสิเป็น มันสิบ่ทันถึงหกสิบมื้อ เพราะว่าปลูกวันที่เจ็ดเดือนกุมภา เจ็ดกุมภา เพราะว่าเดือนกุมภามียี่สิบแปดมื้อเนาะพี่น้อง ก็บ่เลยบ่ครบสามสิบมื้อ ออกดอกออกฝักแล้วพี่น้อง เกสรกำลังร่วง อันนี้สิมีอยู่สอง สองแปลงพี่น้อง เห็นบอกว่ามีสองฝักแบบนี้เอาออกฝักหนึ่ง แต่ว่าข้อยบ่เอาออกดอกพี่น้อง เอาไว้นี่ล่ะ เอารถเข้ามาเกี่ยว เกี่ยวหญ้าออก เดี๋ยวมุดไป สูงสูงพี่น้อง แม่นมันข้าวโพดสูงคือข้อยเตี้ยก็บ่จัก บาดนี้มาอากาศสลับร้อนสลับเย็นพี่น้อง อายุการเก็บเกี่ยวก็สิยืดออกไปเนาะ อันนี้มีสองสามแปลงพี่น้อง สองสามหนานเนาะ บ้านข้อยเอิ้นหนาน นี่อีกอันนึง อันนี้เต็มสองเดือนแล้วพี่น้องสอง แต่ว่าอากาศมาถืออากาศเย็น อาทิตย์ ตอนช่วงว่างหัน เย็นแล้ว ก็มาเว้นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาเย็นอีกแล้วพี่น้อง เริ่มแห้งแล้ว สิได้รดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย สามต้นก็ให้ ฝักงามอยู่เดะล่ะเนาะพี่น้อง อันนี้สี่ ต่อไปว่าจะเฮ็ด หลุมละสองต้นสองต้นพี่น้องบัดนี้ต่อไปนี่ ก็ แต่ว่าปีนี้ คือสิเป็น ชุดสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่ามันสิฝนตก จักหน่อยฝนตกลมแรง มันสิเข้าหน้าฝนนะ นี่เพิ่นเกี่ยวหญ้าออกเบิดเพิ่นสิสิ รดน้ำแล้วพี่น้องมัน เพราะว่านี่ นี่เนาะร่องมันหญ้าหลาย นี่เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วนี่ พ่อบ้านเพิ่นเกี่ยว ตรงนี้ดินบ่อยากงามพี่น้อง ดินบ่ค่อยดี เราก็เลยต้องบำรุงเนาะ ต้องบำรุงเรื่อยๆ